เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยก็ว่าได้นะคะสำหรับคุณปอยค่ะสาวไทย1ใน3ตัวแทน Aroma Master ของประเทศไทยที่ได้แสดงความรู้ความสามารถทักษะนะคะทางด้านของการดมกลิ่นค่ะจนสามารถคว้าแชมป์ระดับโลกมาครองได้สำเร็จค่ะ ในเรื่องของความรู้ความเชี่ยวชาญของด้านกาแฟนะคะการที่ไปแข่งขันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยเกี่ยวกับพวกบาริสต้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเธอคนนี้ค่ะไปแข่งขันแล้วก็ได้รางวัลมาได้แชมป์มาเป็นเวทีระดับโลกนะคะเกี่ยวกับการดมกลิ่นกาแฟค่ะทุกคนการดมกลิ่นแล้วได้รับรางวัลระดับโลกขนาดนี้นะคะเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญที่สั่งสมมาเป็นระยะเวลานานมากๆค่ะและเธอคนนี้อยู่ในวงการกาแฟมาเป็นระยะเวลากว่า10ปียังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีก่อนนะคะแล้วก็จะบอกว่าในเรื่องของรางวัลที่ได้มาในครั้งนี้นะคะนอกเหนือจากนำมาพัฒนาตัวเองแล้วนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ในองค์กรของตัวเองแล้วยังมีการส่งต่อความรู้ความเชี่ยวชาญลงชุมชนด้วย
ปีเนี้ยค่ะ World Aroma Master Championship อะค่ะจัดขึ้นที่เชียงใหม่อะค่ะแล้วก็ที่ได้ไปร่วมอะค่ะเพราะว่าจริงๆรู้จักรายการนี้มาประมาณ5-6ปีที่แล้วอะค่ะ ทางเราอะได้มีส่งคนไปแข่งขันก่อนหน้านี้ด้วยค่ะแล้วก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2มาแล้วเลยรู้จักรายการนี้มาแล้วก็คิดว่าโอเครายการนี้แหละมันเป็นรายการที่คิดว่าตรงกับทักษะที่เราใช้อยู่แล้วอะค่ะคือว่าปอยเป็น เหมือน QA เป็น QA ค่ะประกันคุณภาพด้านกาแฟแล้วก็เป็น RD ค่ะพัฒนา สูตรเมล็ดกาแฟต่างๆอะค่ะตอนนี้ค่ะก็ต้องใช้ทักษะประสาทสัมผัสนะคะทั้งการดมแล้วก็การชิมกาแฟอยู่แล้วอันนี้ค่ะ เราพอเรามีทักษะตรงนี้ก็ต้องเกิดจากการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนด้วยค่ะทุกๆปีก็จะมีการ train panel train panel ก็คือว่าเราก็จะเอากลิ่นรสต่างๆอย่างเงี้ยค่ะกลิ่น หรือว่ากาแฟอย่างเงี้ยมาชิมมาดมอย่างเงี้ยอยู่เป็นประจำๆค่ะเลยทำให้เกิดเป็นทักษะตรงนี้ขึ้นมาค่ะเอามาใช้ในงานด้วยแล้วก็ต่อยอดสามารถเอาไปแข่งขันได้ด้วยค่ะการแข่งขันก็ จัดขึ้นที่เชียงใหม่อะค่ะที่โซคอปอะค่ะ ที่ก็ค่อนข้างอบอุ่นค่ะเพราะว่าในรอบแรกก็จะเป็นคนไทยประมาณ24คนค่ะก็แข่งขันกันหา3อันดับแรกของประเทศไทยค่ะไปชิงแชมป์ต่อในรอบ World Final อะค่ะ Final เนี่ย World Final เนี่ยก็จะเจอทั้งประเทศเกาหลีแล้วก็ประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศไทยค่ะรวมกัน9ท่านได้แชมป์มาค่ะก็ โอเคค่ะ ก็ตื่นเต้นตอนที่ได้แชมป์ตื่นเต้นมากค่ะ
สำหรับรางวัลที่ได้มาในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่จะนำความรู้ความสามารถแล้วก็ทักษะที่มีค่ะมาพัฒนาตัวสินค้าขององค์กรให้มีคุณภาพเพื่อส่งต่อให้กับลูกค้านอกเหนือจากการนำมาพัฒนาสินค้าในตัวองค์กรแล้วนะคะยังนำความรู้ความเชี่ยวชาญที่ตัวเองมีค่ะส่งต่อไปยังผู้อื่นโดยเฉพาะในชุมชนค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นการ giving and sharing ตามปณิธานของบริษัท ซีพีออล์ ค่ะ พอปอยได้รับแล้วอะค่ะปอยก็ giving and sharing ออกไปตรงนี้ค่ะทำ ที่วิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกกาแฟบ้านกองกายอะค่ะตอนนี้เป็นการทำงานร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะได้ไปเรียกว่า sharing องค์ความรู้ที่เรามีดีกว่าค่ะให้กับเกษตรกร ในการสอนในเรื่องของการ sensory หรือว่าการ cupping test บอกคุณภาพของกาแฟของเกษตรกรแล้วก็ร่วมกันพัฒนารสชาติกาแฟกับเกษตรกรด้วยค่ะ